โอเคเนาะ ทีมงานมาทำงานแล้วนะครับ สวยงามครับ เยอะเลยครับ หลายคันอยู่ครับนอนอยู่นี่ ตามงบประมาณที่เถ้าแก่จักรีจัดให้นะครับ แบ่งสรรปันส่วนตามความเหมาะสม ในเขตพื้นที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงและยั่งยืนนะครับ ดูที่ <laughs> ดีครับ อ่า แก่มาเอาเสียมาเอาครับ ฝีมืออยู่แล้วครับ ทีมงานรถดำโอ้โหหลายคันอยู่ ห้าหกคันนะครับนี่ บริเวณตรงนี้ ยอด นี่กำลังลงงาน สวยมากครับ พื้นที่สวยมาก ขุดสวยหากดินมาตรฐานน่าจะอยู่ดี พอดีนะโดสงสัยดงเราเจ้าเหรอ ฟังสะเดวแน่นะหมดเจ้า ครับ นะครับเสียจากดี ส่งให้นะครับ ครับ